Give it to me like.
อือหือ อืม โอ้โห เก็บสองว่ะ มันเป็นภาระทีมนะแบบว่า ให้ออกแบบว่าของถึกของสโลอะไรมันก็ไม่ช่วยหรอก จริงนะ เอ้าแล้วผมอัพหนึ่งทำไมวะเนี่ย
ไปด้วยกัน
ตั้งแต่ซีรีส์โรมของหลวงปาแล้วแบบว่าเล่นไปได้ไง เล่นไปเพื่ออะไร ลืมลืมกด ยี่สิบหก แล้วกดเลยนะครับ เพราะว่ามัน passive มันจะอยู่ ห้า วินาที ทำให้เราว่า cooldown เร็วขึ้น เฮ้ยแล้วออกทำไมเรา สวัสดีคนดูด้วยครับ
First blood! Double kill!
เมจจะกลับมาเอาเลนไหม ไม่เอาผมเอาแล้วนะ ผมว่าผมเอาเลยดีกว่า เมจได้คิวแล้วก็ไม่ต้องหรอก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เพื่อนเราเล่นตึงจัง
Double kill!
เฮ้ย บ้าเอ้ย ทำไมมันเลือดเต็มอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเลือดมันโลไม่ใช่เหรอ
You have defeated an enemy.
เฮ้ย ได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอานี้ เอานี้ เอานี้
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อือหือ ตึ๊ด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  ผมกำลังกังวลว่าไอ้ทูเลนมันจะมาเช็คป่า ถ้ามาเช็คป่านี้ผมโดนได้อยู่เนี่ย
An ally has been defeated.
You have defeated an enemy.
อือหือ ตึ๊บตึ๊บ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย
An enemy has been defeated.
อืม ฝั่งเราไอ้ฝั่งตรงข้าม offlane เป็นซาต้าได้เหรอ สวยดีครับอย่างนี้ปั๊มสบาย หืม โอ้ยเกือบตุย <laughs> จริงๆทาร่ามหน้าเข้าไปค้ำให้ก่อนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลับดีกว่าไปเดี๋ยวกลับทางด่วนพอดี สวัสดีคนดูด้วยครับ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
สวัสดีครับคุณธัญเทพ
An ally has been defeated. Shut down!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อือหือ อืม carry โอ้โหเก็บสองว่ะ
Onslaught. Double kill.
เฮ้ย สวยงาม
An enemy has been defeated.
เกินไป เกินไปไหม <laughs> มันคีทุกดอกเลยเหรอเมื่อกี้ผมไม่ไม่ดูว่ามันคีแค่ไหน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
จริงๆมันควรจะเอาดาบ ไอ้นี่ก่อนนะ
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ครับขอบคุณ
Your team has destroyed a tower.
อือหือข้างบนด้วงจะตาย
Your team has destroyed a tower.
อือหือ
Dominating.
มันเป็นบอทหรือเปล่าทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะว่าแรงแรง commander มันเจอบอทบ่อยนะแบบเผื่อทุกคนไม่รู้มันมันเหมือนกับคนมากเลยแบบว่าเดี๋ยวนี้มันเล่นเหมือนคนมากแยกได้อย่างเดียวคือแบบ
An enemy has been defeated.
มันจะยืนตี creep นิ่งๆอ่ะ เดี๋ยวต้องดูตอนมันตี creep สักตัวหนึ่ง
An enemy has been defeated.
อืมอืม สวัสดีคนดูด้วยครับ แบบว่าบอทสมัยนี้เล่นเหมือนคนมากนะ
An ally has been defeated.
ถอย
ไม่น่าใช่
An ally has been defeated.
ไม่น่าใช่บอท
Executed. Legendary! Double kill!
คือถ้าไม่ใช่บอทก็แปลกๆนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกอีกนิดนึง
Nice assisting.
ไม่ไม่ใช่บอทครับ เป็นคน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ยจะตาย
Legendary! Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Double kill.
อืม
ถอยก่อน ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ถอยก่อน เฮ้ย ผมหายตัว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
งอ
Legendary!
ผมไม่ตายครับ ผมยังไม่ตาย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> โชคดีว่าเรามีหายตัวพอดีตอนซาต้าบิน น่าจะเป็นคนเพราะว่าซาต้าเออบอทจะบินไม่เป็นเท่าที่รู้นะไอ้พวก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พวกตัวที่เล่นยากๆอย่างซาต้าฟอร์เรนอ่ะมันจะ
Ally has been defeated.
skill ไม่เป็นครับ ถ้าเป็นคนน่ะทำได้ อืมแต่ถ้าเป็นไอ้พวกตัวที่มันเล่นง่ายๆอ่ะมันเก่งพอสมควรนะ โดยเฉพาะพวก mage เนี่ย อะไรอ่ะบอทจะเล่นเก่ง
สุดยอด
ไม่โดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอยก่อน
สวัสดีคนดูด้วยครับ ผมว่าเอาดาบดูดเลือดดีกว่าขี้เกียจกลับบ้านบ่อยๆ เอานี่มาก่อน อืม ตึ๊ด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 
Ultimate! An ally has been defeated. Enemy double kill! Shut down! Your team has destroyed a tower.
<laughs>
เรียก Dark Slayer
เลือดน่ากินจัด เฮ้ย ขอบคุณ
Legendary!
กลับก่อนดีกว่าผมว่าเราชักจะห้าวไป สวัสดีคนดูด้วยครับ เราฟ้าก่อนดีกว่า อือหือ ซื้อเดอะบีท อืม ไม่มีคนเคลียร์เลนนะไปเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์เลนแป๊บนะ อืมมันเอากันแล้วโอ
An ally has been defeated.
้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary!
หมดเลยหมดตรง
Double kill! An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ ป้อมมันตีผมแล้วครับ
Enemy double kill! Your team has destroyed a tower.
ไม่เอาดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
อือหือ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เห็น มันเห็น เดี๋ยวดาร์ดิกา สวัสดีคนดูด้วยครับ บินทำไม
Legendary.
ผมไม่อนุญาตให้บิน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อปล่อย ปล่อยแล้วมันไปโดนกลางเฉยเลย
Nice assisting. An enemy has been defeated. Shut down. Double kill.
ปล่อยแล้วมันไปโดนกลางเฉยเลยอ่ะ <laughs> จบเลยดีกว่า สวัสดีคนดูด้วยครับ มาเล่นกันได้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามครับ
Victory.
ขอบคุณการกดติดตามนะฮะ คุณอืมทำไมไอ้พรีวิวมันไม่ไม่เดิน งง อือฮึ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เคยได้ เอ็ม วี พี ทำไมมันช้าๆแปลกๆนี่ผมได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบสี่จุด ฆ่าไปสิบหกตัว อืม ฝั่งตรงข้ามบางบางบางทั้งนั้นเลยไง